เฮือนจันทิพย์สวรรค์บนดินถิ่นเชียงราย ทีเจ อเมเจอร์กราฟิกดีไซน์
เอาละครับผมกลับเข้าสู่ Finding Who Asked ใครถามนะครับผมในรอบนี้นะฮะเอาละตอนนี้ต้องบอกกันก่อนนะครับว่าคุณทีมีคะแนนสะสมที่3คะแนนนะครับคุณคิดว่าคุณจะไปได้ถึงรถหรือเปล่าเพราะตอนนี้อย่างมากสุดคือ9คะแนนนะ
มันไม่น่าถึงแล้วไม่น่าถึงผมว่ามันยาก
แต่ก็ไม่แน่เหมือนกันนะ ทำไปเรื่อยไปแต่ก็ไม่แน่เหมือนกันที่คุณอาจจะได้เตาอังโลกลับบ้านได้นะฮะ
อ่า ใช่ใช่ไอตองโลกนี่คือเหมือนไงของประกันแล้วอะตอนเนี้ย
แต่คุณจะไป
อย่าเอาคะแนนเพิ่มเลยนะอังโลจะได้ออก
อะอยากคะแนนเพิ่มแล้วก็จะได้ออก
อืม
อันนี้ก็เรื่องของผม
ไอ้เหี้ย
และเกมในรอบที่3นี้นะครับ ทวีปครับ
ทวีป
เป็นทวีป เกี่ยวกับเรื่องภูมิศาสตร์แล้วตอนนี้
อ่ะเลือกน่าก็น่าจะเป็นสไตล์โลกของเราแล้วตอนนี้
โลกของเรานะ4ใน8ตัวเลือกนี้ ประเทศใด อยู่ในทวีปยุโรป
ยุโรป
มาดูตัวเลือกแรกครับ A เบลารุส B ตูนิเซีย C โมร็อกโก D แคเมรูน E ไมโครนีเซีย F บัลแกเรีย G โครเอเชีย หรือ D หรือ H ซานมาริโน ผมจะแบ่งให้คุณ2รอบรอบแรกคุณจะมีเวลา60วินาที ถ้าถูก 4ตัวเลือกก็ถือว่าได้คะแนนไปเลย
อืม
แต่ถ้าคุณพลาดคุณยังมีอีก1รอบโดยมีเวลา30วินาทีในการเลือก4ตัวเลือกนี้ให้ถูกต้อง โดยที่ก่อนจะเริ่ม30วิจะบอกให้เลยว่าถูกกี่ข้อ คุณทีพร้อมไหมครับ
ก็ อ่ะลองดูครับ
ลองดูนะครับ มาถ้าพร้อมแล้ว1นาที เริ่มครับ
แคมารูนตัดทิ้งครับ แคมารูนนี่คือสอยทิ้งได้เลยแคมารูนไม่น่าใช่ เสร็จปุ๊บผมไม่แน่ใจว่า คือเขาถามประเทศใช่ไหมผมอ่ะอาจผมอ่ะเหมือนตามสติอ่ะคือจะตัดไมโครนีเซียกับซานมาริโนทิ้งทั้งคู่เลย มันถ้าเกิดในนิยามผมถ้าผมจำได้คือมันไม่ใช่ประเทศ โครเอเชียเราเจอกันแล้วในบอลโลกก็ใช่แน่นอน
เหลือ 30วิครับ
งั้นผมใส่โง่ๆเลยแล้วกันฮะ เบลารุสโครเอเชียบัลแกเรียตูนิเซียครับ
วู้โยเกิด
เอาแล้ว
โยเกิร์ตกัน
โอ้ถ้าบอกอย่างนั้นเซเว่นก็มี
ไม่ต้องไปถึงยุโรป
และ4ตัวเลือกที่คุณตอบมานั้นเป็นคำตอบ ที่ ไม่น่าเชื่อ ผิดครับ
เอ้ยว่าแล้ว
ยังไม่ใช่ทั้งหมด
ว่าแล้ว เออ
และผมจะบอกให้นะครับผม สิ่งที่คุณตอบมานั้นเนี่ยคุณตอบถูก3ตัวเลือกคุณยังมีอีกหนึ่งโอกาสนะครับผมแต่โอกาสของคุณนั้นจะเหลือเพียงแค่30วินาทีเท่านั้นนะครับถ้าถูกก็ได้เลย1คะแนนแต่ถ้าผิดก็ไม่ได้คะแนนเพิ่มนะครับพร้อมยังครับ
มาครับ
ถ้าพร้อมแล้ว30วินาที เริ่มครับ
โมร็อกโกไม่ใช่แน่นอนแคเมรูนไม่ใช่ ไมโครนีเซียถ้าจำได้อยู่แถวนู่นแถวโอเชียเนียนู่น มาเลยครับรอบสองครับ เบลารุส บัลแกเรียโครเอเชียซานมาริโนครับ
บัลแกเรียอีกรอบ
ตายแล้ว
เอาแล้ว
เอาแล้วอยากกินโยเกิร์ตเขาไหมล่ะ
ต้องเอาเข้าไปสปอนแล้วไหมล่าสุดเนี่ย
แป๊บนึงนะเราแบบเราวูบวามเราแบบวูบวามเราแบบงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งห้าคน
โยเกิร์ตดีเจมเลือกครับ
โยเกิร์ตดี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใจเย็นใจเย็น แม่
คือแบบยังไงอ่ะไม่ต้องไปแล้วแบบยิบไปยุโรปมัน
อืม
นานมันเสียเวลาเนี่ยเราซื้อเข้าเซเว่นจบอะไรประมาณนี้
ไม่ใช่
จ๋าจ้า
เจมเลือกบัลแกเรียครับ
เอาละ
จ๋าพี่จ๋อง
โอ้ตายแล้วกูชื่อจ่องเฉย
เราเฉลยกันทีละข้อดีกว่าเนี่ยเพื่อความสนุก ผมเห็นข้อแรกคุณมั่นใจมากเลยครับว่าประเทศเบลารุส
เบลารุสอ่ะผมจำได้ว่าใช่
ใช่ใช่ไหม
ใช่ผมจำได้โครเอเชียเราเจอกันในบอลโลก
อ๋อ
บัลแกเรียจะอยู่โซน เมดิเตอร์หน่อยๆฮะ จะเป็นโซนเมดิเตอร์ชาทวิตหน่อยๆตรงนั้นนะฮะ
อืม มา
ไอ้โซนนู้นมันเป็นพรีเซนเตอร์เหี้ยอะไรวะ
เดี๋ยว เอางี้เฉลยแล้วกันว่าเบลารุสถูกหรือเปล่าถ้าถูกก็ถือว่าข้อแรกก็ถูกไปผ่านไปได้ดีนะครับ และเบลารุสเป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับ
เออ
และ ต่อไป ก็ ที่คุณมั่นใจมากบัลแกเรียนะฮะแน่นอน
อร่อยเหาะ
<laughs> เดี๋ยว ใจเย็น
<laughs> ตายแล้วมีพรีเซนเตอร์
ตายแล้วตายแล้วจบเปต้องไปกินแล้วมั้งเนี่ยนะฮะ
แม่พี่จ่องกู
พี่อันนี้พี่จ่องอะไรพี่จ่องอะไรฮะ
กระปิ๋ม
อืม
อ๋อพี่จ่องกับพี่ปิ่มรวมกันทั้งคู่เออ
เออใช่
เออพี่ปิ่มเออ
ต่อไปบัลแกเรียนะครับผมคุณตอบมาแล้วนะฮะ
อร่อยเหาะแน่นอน
<laughs> ไม่เกี่ยวกันเฉลยแล้วกันว่าบัลแกเรียถูกหรือเปล่านะครับ บัลแกเรียนั้นเป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับ เอาแล้ว
เฮ้ย
แบบ
โยเกิร์ตแล้วเว้ย
ต่อไป
ใครเอากูมาเจอกับมันในเทปนี้
ต่อไป ต่อไปข้อนี้คุณเห็นคุณมั่นใจมากเลยโครเอเชีย
อันนี้ก็คือเห็นแล้วว่าเขาอุตส่าห์หลุดไปถึงนู่นบนโลก
อ๋อหลุดไปถึงบอลโลกเลยนะฮะโครเอเชียเป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับ เอาแล้ว แต่ตัวเลือกสุดท้ายนี้ นะฮะซานมาริโน เตาอังโลจะอยู่ที่คุณหรือจะเป็นของรายชื่ออื่นไปแล้วนะครับ และซานมาริโนนั้นเป็นคำตอบที่ ถูกต้อง
เฮ้ย
โอ้
โอ้เสียดายอังโลไม่ได้อะโอ้โหอะไรวะเสียดายเสียดาย
ปล่อยมันไปเถอะ
ไม่น่าเชื่อไม่น่าเชื่อคุณถูกหมดเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นคุณทีได้รับคะแนนเพิ่มอีก1คะแนนเป็น4คะแนนแล้ว
ไม่น่าเชื่อเลยว่าตอนอังโลยังไม่ได้ออก
ตัวเลือกที่เหลือนะฮะประเทศตูนิเซียประเทศโมร็อกโกแคเมรูนจะอยู่ในทวีปแอฟริกา สามประเทศนี้นะส่วนอีกหนึ่งประเทศครับไมโครนีเซีย เป็นชื่อกลุ่มเกาะเหนือนะครับผมอยู่ในทวีป โอเชียเนียนี่เองนะครับ เอาละคุณทีคุณจะต้องหาว่า1ใน5คนนี้นะครับผมนะใครเป็นคนถาม พร้อมไหมครับ
ครับ
ถ้าพร้อมแล้วเริ่มครับ
คุณยืนคิดก่อนเลยอันดับแรก ผมตัดน้ำมันต์กับโอ๊คไม่ใช่เพราะว่าเขาคำถามเขาหลุดไปแล้วนะข้อที่แล้วนะ คือความน่าจะเป็นของสองคนนี้มันไม่ได้สูงมากขนาดนั้น ไอ้เรื่องคิดโจทย์เยอะๆแล้วมันดูแอบง่ายเนี่ยผมมันจะเหลือสองคนในหัวผม คือพีชกับชีส แต่ว่าคำตอบมันดูมีชั้นเชิงกว่าที่จะเป็นชีสคิด ผมแวะกลับไปที่พี่ผมกันเลยพี่วิน
จ๊ะ
เดี๋ยวนี้เรามาสายช้อยเยอะเหรอ
เอ้ากูก็ทำรายการเกี่ยวกับช้อยเยอะตั้งหลายรายการมึงก็เห็น
เช่น
ราชรถไง
พี่พีท
อืม
อันนี้คำถามที่มึงไม่อยากใช้เลยนะชลดถูกไหม
เปล่ากูไม่อยากใช้ในกรีด
อ๋อ ได้ข่าวว่ากีดมันคิดข้อต้น
เฮ้ย
เหลือ1 นาทีครับ
ซุปเปอร์กรีดเดี๋ยวกูคิดข้อหลัง
อ๋อ ชีสคำถามมึงมีชั้นเชิงคำตอบมีชั้นเชิงมากไปไม่น่าใช่มึง
ๆอ้าว
หลอกด่าป่ะวะ
หลอกด่านี่วาย
เหี้ยนี่หลอกด่านี่หว่า
ตอนนี้ผมลังเลแล้ว อ่ะงั้นผมแวะไปถามเป็นนะพอเป็น พี่ถามแล้วกัน
สังเกต อืม
นัด
ฮะ
กินข้าวยังหยอกหยอกหยอกไม่ใช่ไม่ใช่
กินข้าวแล้วอ่ะกินเปล่ากับกูเนี่ยกินเปล่า
นัดทำไมนัดมาคิดข้อแบบนี้
เอาคำถามมันมีอยู่รอบตัวเออมันมีแบบรอบตัวให้เราได้เลือกหลายอย่าง
ปกติประเทศยุโรปมึงก็ ลังเลนะช่วงนั้นนะ
เอาลังเลอะไรล่ะ
10 นาทีครับ
เราก็อยากไปเที่ยวอะไรกับคำถามที่มันน่าสนใจไง
อ่าโอ๊ค
เจมส์เลือกเมจิบัลแกเรียครับ
หมดเวลาหมดเวลา
ไอ้สัตว์หมดเวลาพอดีเลย
กูเห็นแล้วไงว่าหมดเวลาแล้วกูส่งให้มันจบๆไปปิดตัว
ไอ้เหี้ยหวานเจี๊ยบ
โอกาสที่หนึ่งครับ คุณตอบว่า
พี่วินครับ
เอาละตอบว่าเป็นคุณวินนะครับ ท่านประธานกิตติมศักดิ์ของเรานะครับผม
ฟังกูดูเหมือนเป็นอาจารย์ในชุมทางเสียงทองสักอย่าง
นี่ไงคนนี้ไงที่เขาเป็นประธานแม่ห้อยนางยำอ่ะ
<laughs> ไม่ช้อยไม่ช้อย
เดี๋ยวไปช้อยไปช้อย
คุณวินครับคุณคือเจ้าของคำถามข้อนี้ ใช่หรือไม่ครับ
กันนะครับ ผิดครับ
ใช่ครับโอ้
โอ้กูไม่น่าเล่นเลยเมื่อกี้
เอาแล้ว คุณยังมีอีกหนึ่งโอกาสนะฮะโอกาสที่สอง คุณตอบว่า
อ่ะผมไม่ซีเรียสแล้วข้อนี้แอบยากนิดนึงเพราะคำถามมันทั่วไปมาก ชีสครับ
ตอบมาเป็นคุณชีสคุณชีส คุณคือเจ้าของคำถามข้อนี้ ใช่หรือไม่ครับ
อืม จาน
ฮะ
ผมก็ช่วงแรกๆผมก็ เออฝะช่วยอาจารย์ให้อาจารย์ช่วยเยอะมีหลายรายการที่เราก็ทำด้วยกัน
อ่า อ่า
อตา
อ่า
มีเก็บเวลา
ขอเนื้อซึ้งละซึ้งละ
มี
แป๊บนึงนะทำไมอ่ะว่าจะให้ร้องไห้แล้วสุดท้ายไปเอาอะไรอ่ะ
ซึ้งละ
อ่าไอ
รถเข็นรถเข็น
เห็น
รถเข็นรถเข็น
อ่าใช่ใช่ใช่อ่ะ ไม่ใช่ดิ แต่ผมไม่ค่อยคิดคำถามหลายตัวเลือกนะไม่ใช่อ่ะ
ไม่ใช่ครับ
เออไม่เป็นไร
โอ้โหใคร
ไม่เป็นไร
ไอ้เหี้ย
กันหนอใครกันหนอที่เป็นนะฮะคนถามนะฮะกรุณายกมือขึ้นด้วย
ใครเนาะสามคนนี่ใครกันเนาะ
ไม่ม่วงมึงก็ยกไปดิเนี่ยโอ้มึงก็ยกไปดิคำถามมึงไม่ใช่เหรอ
ไม่กูชอบแต่บาเกเลีย
เออเออเออ
นี่ไงว่าแล้วเราถูกจริงด้วย
โอ้
แต่ไม่เอาขอเลือกไม่ตอบ
คะแนนยังอยู่ที่4คะแนนอยู่นะครับ
และอาจจะสเตย์แบบนี้ไปเรื่อย
เอาโอเคพักกันสักครู่ก่อนดีกว่านะฮะเดี๋ยวมาดูว่านะครับผมในเกมสุดท้ายนะครับคุณทีจะได้คะแนนเพิ่มอีกหรือไม่กับ Finding Who Asked ใครถาม
ๆเออ